คุณครับ ผมขอยืมเงินสัก100ได้ไหมครับ พอดีรถผมเสีย ผมลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมมีประชุมด่วน แต่รถดันมาเสียกลางทางอีก ถ้าผมไปไม่ทัน ผมคงต้องแย่แน่ๆเลยครับ ผมอยากจะขอยืมเงินสัก100ได้ไหมครับ ผมจะไปนั่งแท็กซี่
มิจฉาชีพหรือเปล่า คนบ้าอะไร แต่งตัวก็ดี แต่มาขอยืมเงินคนอื่น งั้นเอาแบบนี้ละกัน
เส้นนี้แท็กซี่ไม่ค่อยผ่านหรอกครับ ถ้าคุณรอแท็กซี่คงไปไม่ทันหรอก งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่งเอง
จริงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ผมคงมาไม่ทันแน่ๆ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
คุณครับ ผมขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมครับ ผมอยากจะตอบแทนคุณนะครับ ไว้วันหลังเราไปทานข้าวด้วยกัน คุณสะดวกไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจช่วย
แต่คุณอุตส่าห์มาส่งผมตั้งไกลนะครับ
เอางี้ไหมครับ ถ้าคุณอยากตอบแทนผมจริงๆ ผมอยากให้คุณช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ เหมือนที่ผมช่วยคุณในวันนี้ คุณทำได้ไหมครับ
ได้เลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ครับ ผมขอกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
แล้วอยากกินอะไรล่ะ เดี๋ยวฉันทำให้กิน
ผมเอาข้าวเปล่ากับน้ำปลาก็พอครับ
งั้นไปนั่งรอข้างในก่อนนะ เดี๋ยวฉันทำให้
ขอบคุณครับ
อ่ะ ได้แล้ว กินให้หมดนะ
โห พี่ครับ มันเยอะเกินไปครับ ผมมีตังค์แค่นี้ครับ
กินไปเถอะนา ฉันไม่คิดเงินหรอก ตามสบายนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โทรจากโรงพยาบาลนะคะ ใช่ญาติของคุณเฟิร์สไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นภรรยาของเขา มีอะไรเหรอคะ
ตอนนี้สามีของคุณอาการหนักมาก และโรคที่เขาเป็นอยู่ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา รบกวนคุณเข้ามาคุยเรื่องค่ารักษาที่โรงพยาบาล ตอนนี้สะดวกไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่คุณอุตส่าห์มาส่งผมตั้งไกลนะครับ
เอางี้ไหมครับ ถ้าคุณอยากตอบแทนผมจริงๆ ผมอยากให้คุณช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ เหมือนที่ผมช่วยคุณในวันนี้ คุณทำได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เช็คบิลหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ขอเป็นสแกนจ่ายนะครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเดือดร้อน เอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาให้สามีคุณนะ คุณไม่จำเป็นต้องตอบแทนผม แค่คุณช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อน เหมือนกับที่ผมช่วยคุณก็พอ
คุณเป็นยังไงบ้างคะ อาการดีขึ้นไหม
อืม ดีขึ้นแล้วล่ะ เออแนน ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม คุณเอาเงินจากที่ไหนเหรอมารักษาผม
มีคนใจดีช่วยคุณไว้น่ะ เขาก็เป็นลูกค้าร้านเรานี่แหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
เขาไม่ได้บอกชื่อ เขาบอกฉันแค่ว่า
คุณไม่จำเป็นต้องตอบแทนผม แค่คุณช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อน เหมือนกับที่ผมช่วยคุณก็พอ